วีโก้ แคปนะครับวีโก้แคปปี51นะครับปี51เลคาซี่อยู่หลังแล้วนะครับปี51เป็นตัว J เครื่องยนต์2,500นะครับเครื่องยนต์2,500เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power สีสันรอบๆคันให้ไปเลย 90% นะครับมีร่องรอยบ้างนะครับตรงนั้นนะครับมีรอยบุบแน่แต่ว่ารถนี่สีเดิมสีเดิมทั้งคันเด้อพี่น้องเดิมเดิมบักคักนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยรถ แม็กไลนงไลเนอร์สวยนะครับ แม็กไลเนอร์สวย ท้ายเดิมนะครับ สวยเลยนะครับ สีสันรอบคันเงานะครับเงา เพราะว่าสีได้เดิมเบิดนะครับทั้งคันเลย ภายในนะครับ ภายในสวยสะอาดสะอาดนะครับรถได้ทำการ บิวให้เรียบร้อยนะครับ ขัดสีนะครับทำความสะอาดภายในนะครับหรือทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยนะครับบ่แม่นรถตามสภาพนะครับเป็นรถที่เก็บสภาพมาเรียบร้อย นะครับ เม็ดอาร์ค เม็ดสปอร์ตโรงงานอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยชน หนักพลิกคว่ำนะครับ ได้สีเดิมพร้อมพี่น้องนะครับ ได้สีเดิมนะครับ พี่น้องเอาไปใส่งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับอันใดบ่ดีคือเปลี่ยนให้แล้วนะครับ สีฝากระโปรงนะครับสีเดิมฝากระโปรงบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับสีก็จะเป็นรอยด่างหน่อยนะครับ มีด่างนี่แล้วก็หลังคาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ท้ายมีบุบแผลสดตรงนั้นนะครับนี่มองเดียวนะครับ นอกนั้นคือเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เลขไมล์แล่นไป180,000เด้อพี่น้องนะครับ วิ่งไปแล้ว180,000นะครับ เมืองเมสปอร์ตนะครับ เมดอาร์คนะครับโรงงานนะครับชัดเจน นะครับ พามาชมของเครื่องนะครับแผงประตู สะอาดสะอ้านนะครับ ทำการ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดได้พี่น้องรถโดดรถอายุหลายปีนะครับ แต่ไม่เคยเห็นสีเลยนะครับ อ่ะพี่น้องเบิ้งหัวน็อตเบิ้งก่อนเลยครับนี่ หัวน็อตบ่เคยถอดบ่เคยแกะนะครับ แก้มคางทุกอย่างนะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับเดิมๆนะครับ L อยู่ครบชัดเจนนะครับ เม็ดสปอร์ตข้างหน้าอยู่ครบหมดนะครับ เลขข้างหน้าทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยก็เดิมๆนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าครับรถคันนี้ถึงอายุสิหลายนะครับ แต่สภาพดีนะครับ สภาพดีเดิมๆนะครับฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน สายพานทมิงน้ำมันเครื่องเอียงให้เรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับบอแมนสภาพพร้อมซ่อมนะครับ ราคานะครับ ราคา 145,000 บาทนะครับ ราคานี้เลยพี่น้องนะครับ พี่น้องสนใจนะครับ คันนี้นะครับ สายด่วนมาหาผมเลยที่เบอร์โทร 065 089 6968 นะครับ 065 089 6968 นะครับร้านเฮาตั้งอยู่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ การเสียสละเวลานะครับ รับชมคลิปผมนะครับ จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ รถมีเข้ามาใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาราคาอยู่แสนต้นๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ